สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาบอกต่อเกี่ยวกับของที่ได้รับฟรีมาใหม่อีกแล้วนะคะ เราก็จะอยู่กันใน map เอ็น เอฟ แอล Tycoon นั่นเองนะคะ นี่ตอนนี้อัปเดตแล้วนะคะ วิธีได้รับของนะคะ ให้เราเข้ามาที่ stadium ของเรานะคะอันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่สร้างนะคะก็ต้องสร้างก่อนนะคะ แล้วเราจะต้องมีเงินในเกม สามพัน นะคะ เพื่อที่จะทำภารกิจนะคะ ไม่งั้นเงินไม่พอซื้อของนะคะอ่ะแล้วเราก็เข้าไปเลยนะคะ เราเข้ามานะคะ ห้องไหนก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเงิน สามพัน แล้วว่าไอ้ตรงคอนนี้มันจะขึ้นนะคะ ถ้าเงินไม่ถึงนะคะ มันจะไม่ขึ้นนะคะ เราก็กดที่คอนนะคะ เลือกไปที่อันที่สองนะคะ decoration อันนี้นะคะ แล้วก็เลือกอันนี้นะคะ Big Ben นะคะ นี่กดแล้วนะคะ แล้วเราก็หามุมวางนะคะ นี่ได้รับแล้วนะคะ นี่มันคืออหอคอยลอนดอนนะคะ แค่นี้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แค่เราซื้อหอคอยชิ้นนี้มาวางไว้นะคะ เราก็จะได้รับไอเทมพิเศษที่เขามาแจกเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในตัวนะคะว่าไอเทมนั้นคืออะไรนะคะ ไอเทมที่เราได้รับนะคะ ก็คือเจ้ารถคันนี้เลยนะ Double Decker Bus Football นะเออ รถมันเป็นลูกฟุตบอลนั่นเองนะทุกคน มันเป็นเหมือนรถ แล้วก็เป็นเหมือนฟุตบอลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ และนี่นะคะก็คือไอเทมนะคะที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะคะ มันจะอยู่บนไหล่นะคะ มันก็จะเป็นรถฟุตบอลแบบนี้เลยนะคะทุกคน มันเป็นฟุตบอลน่ะแหมนะ ก็คงคอนเซ็ปต์ของ map นะคะ ที่เป็นฟุตบอลนั่นเองนะคะเอ้ยรถมันโยกใหญ่เลยอะก็รับกันง่ายๆเลยนะคะ อย่าลืมมาทำกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ในการทำคลิปต่อไปด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า